ขอเสียงปรบมือต้อนรับวิทยากรของเราในช่วงบ่ายนี้ด้วยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับ จริงไอ้ที่พูดมาทั้งหมดประวัติผมนี่สู้กับคนในห้องนี้ไม่ได้นะครับ ก็เป็นเรื่องเป็นเรื่องที่ดีครับ ผมคิดว่า ประวัติจริงๆก็คือว่าทำงานอยู่กับคุณอาคมสมัยอยู่สภาพัฒน์นะครับ แล้วก็ตามท่านเกริกไกรไปเจรจาการค้ารอบอุรุกวัยอยู่หลายหลายครั้งนะครับ แล้วก็ช่วยท่านอธิบดีทำเรื่องคจกอยู่พักใหญ่นะครับ แล้วก็ช่วยพี่ขาวทำเรื่องอุตสาหกรรมอยู่บ้างนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าที่เห็นนี่ก็รู้จักกันส่วนใหญ่นะครับ ความจริงเขาใช้คำว่าวันนี้เป็น เป็นการเลคเชอร์เชิงเชิงสัมมนานะครับ ก็คือก็คือท่านที่เข้ามาเรียนต้องพูดเยอะหน่อยนะฮะ ผมมาสอนก็พูดน้อยหน่อยนะฮะ หลักการก็คืออย่างนั้น ทีนี้ทีนี้ที่ที่อยากจะอยากจะ พูดก่อนนี้ก็คือว่าโครงการนี้เนี่ยเขาเอาผมมาเป็นคนเลคเชอร์คนแรกอาจารย์จิรเดชส่งมาให้เป็นเลคเชอร์คนแรกนี่แสดงว่าจะต้องเป็นคนที่ถูกสับเป็นคนแรกนะครับ อันนี้ก็โอเคนะฮะก็ผมทำโครงการอยู่กับหอการค้ามหาวิทยาลัยหอการค้าตอนนี้เรื่องที่เกี่ยวกับทำโครงการปริญญาโทเรื่อง globalization อยู่นะครับ เราเน้นเรื่องระดับปริญญาโท เพราะฉะนั้นถ้าท่านมีลูกน้องที่อยากจะรู้เรื่องนี้ทางเราทางเราก็ยินดีนะครับ ติดต่อทางอาจารย์จิรเดชได้ อันที่สองคือกับกระทรวงพาณิชย์เนี่ย นอกจากช่วยท่านเกริกไกรแล้วก็หลายๆคนที่เคยเคยทำงานด้วยกันแล้ว เราก็ทำงานให้กับกระทรวงพาณิชย์อยู่พอสมควรในระยะหลังนะฮะเรื่อง เอฟ ที เอ เรื่องอะไรทั้งหลายแหล่ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะเป็นการประมวลนะครับ ข้อมูลความเห็นบางอย่างเท่าที่เราทำมา ประการสำคัญที่ประการสำคัญที่อยากจะเน้นก็คือว่า เนื่องจากมากับ High Power ขนาดนี้เนี่ย วันนี้จะขอ ขอพูดตรงๆนะครับ outspoken นิดหน่อย แล้วก็จะทิ้งปัญหาไว้ให้ลองคิดดูว่าเป็นปัญหาค่อนข้างใหญ่ เพราะว่าพวกเราเคยเห็นเรื่องเล็กๆมาแล้วนะครับ คงคงจะไม่ได้เป็น สาระอะไรถ้าจะมาพูดย้ำอีกที แต่ว่ามีเรื่องหลายอย่างที่กำลังเกิดขึ้นแล้วมันกำลังเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะครับ ผมเชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เนี่ยจะมีผลกระทบไปในระยะ สิบ ปีข้างหน้านะครับ อ่า sorry นะครับ
อาจารย์ได้แล้ว
โอเค ครับ ได้แล้วครับ ขอบคุณครับ ผมขออนุญาตใช้เวลานิดเดียวนะครับ ปูพื้นฐานนิดหนึ่งว่าทางที่เราทำงานวิจัยมาเนี่ย ทำงานมาทั้งหมดตอนนี้ปีที่ ยี่สิบสี่ แล้วนะฮะ เรามีความรู้สึกอะไรกับ กับภาพเรื่อง globalization บ้างนะครับ สิ่งแรกที่อยากให้ดูเนี่ยก็คือว่าจริงๆแล้วประเทศไทยเนี่ยไม่ได้ ไม่ได้ห่างไกลเรื่อง globalization เลยนะครับ มันมีสถานการณ์แบบนี้เกิดขึ้นมาหลายครั้ง ครั้งแรกก็คือสมัยพระเจ้าปราสาททองพระนารายณ์เนี่ยมีหนังสือเล่มใหม่ออกมาเล่มหนึ่งชื่อว่า รุกสยามในนามของพระเจ้านะครับก็อธิบายถึงเรื่องที่ เรื่องที่โปรตุเกสเข้ามาตอนนั้นนะครับแล้วเจ้าพระยาวิเชยนมีบทบาทยังไงสมัยโน้นก็แสดงว่าประเทศไทยเนี่ยมันมีเรื่องการเปิดการค้ามานานมานานทีเดียวนะฮะมานานทีเดียว ต่อมาก็เรื่องโปรตุเกสกับสเปนเนี่ยมันก็ไม่ได้จบแค่นั้นมันมาถึง มันมาถึงสมัย ที่จริงแล้ว การที่อังกฤษกับฝรั่งเศสมีบทบาทขึ้นมาเนี่ยก็คืออังกฤษเนี่ย ส่ง เรือรบไปขโมยขโมยเหรียญเหรียญเงินของสเปนนะฮะแล้วก็หนีกลับบ้านไปโดย คนที่เป็นคนที่ชื่อเซอร์ฟรานซิสเดรกนะครับแล้วสเปนก็ส่งกองทัพไปรุกอังกฤษปรากฏว่าสเปนแพ้นะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยเปลี่ยนเจ้าของเปลี่ยนเจ้าของคนที่ dominate เรื่อง colonial มาเป็นมาเป็นอังกฤษนะฮะสมัยโน้นเดี๋ยวจะมีเรื่องการเงินต่อนะครับหลังจากตอนนั้นมาเนี่ยก็สมัยนั้นก็ประมาณรัชกาลที่ห้านะฮะรัชกาลที่ห้าก็มีกระแสเข้ามามีกระแสเข้ามา กระแสที่พูดถึงเนี่ยมันมีเรื่องแปลกๆอยู่ สองสาม อันนะฮะ ถ้าย้อนกลับไปนิดนึงก็คือสมัยรสามเนี่ยเราทำเพื่อจะไปค้าขาย และในช่วงนั้นเองเราก็เอาคนจีนเข้ามาทำต่อสำเภาเรือด้วยแล้วก็ทำข้าวด้วยนะฮะทำการค้าข้าวด้วย พอมาถึงรัชกาลที่สี่รัชกาลที่ห้าเนี่ยมันมี สองสาม เรื่องที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องเป็นเรื่องที่ค่อนข้างแปลกแล้วก็แสดงให้เห็นว่าระบบการค้าโลกเนี่ยมันไม่ได้มันไม่ได้เป็นระบบคุณธรรม ครับ ตัวอย่างแรกที่เกิดก็คือว่ามันมีเหตุผลของการค้าฝิ่นเอาค้าฝิ่นไปค้าที่จีนนะฮะหลายท่านคงทราบ ว่าการที่อังกฤษจะต้องซื้อของจากจีนหรือทางเอเชียมากเนี่ย อังกฤษไม่มีเงินจ่าย นะครับวิธีที่ทำก็คืออังกฤษก็ไปเอาฝิ่นมาจากจีนเอ้ยฝิ่นมาจากอินเดีย เอามาขายแทนสินค้าให้กับคนจีนนะฮะก็คือเป็นฝิ่นอันนึง อันที่สองคือเครื่องมือข้อมูลเพิ่งเปิดเผยเมื่อไม่นานนี้ก็คือว่า กรณีของใบชาที่ไปปลูกอยู่ที่ศรีลังกานะครับ มีนัก botanist เป็นนัก นักพฤกษศาสตร์ ซึ่งถูกส่งโดยบริษัทอีสต์อินเดีย เข้าไปขโมยความลับของจีนเรื่องต้นชาในเมืองจีน แล้วก็เขาก็กลับมาพร้อมกับเมล็ดพันธุ์ชาของเมืองจีนขโมยออกมานะฮะต้องบอกว่าขโมยออกมา ขโมยออกมาแล้วก็เอาไปปลูกที่ ที่อินเดียกับที่ศรีลังกานะนั่นก็คือต้นตอของทำไมมันถึงมีซิลอนชาขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นระบบการค้าที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นระบบค่อนข้างจะพูดว่าเป็นการเอาเปรียบกันโดยเฉพาะในระยะตั้งแต่ colonial มาเนี่ยสิ่งหนึ่งที่พยายามจะทำก็คือ ทำให้ barrier to entry ทางด้าน trade มันน้อยลงนะครับกรณีสมัยรัชกาลที่ห้าเซอร์จอห์น ตอนที่มีตอนที่ทำสนธิสัญญาครั้งแรกกับอเมริกาเนี่ยภาษีปกติที่เคยเก็บอยู่นะครับก่อนมี ก่อนมีสนธิสัญญาบาวริงเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากทำบาวริงแล้ว ภาษีเหลือ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือเป็นการเป็นการค้าขายเป็นการเปิดเปิด trade ขึ้นมานะครับ ระยะหลังเนี่ยหลังสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยสงครามโลกที่สองถึงหกสิบเนี่ยตอนนั้นอังกฤษมีปัญหาละอเมริกาก็เข้ามาแทนนะครับอเมริกาเข้ามาแทนเนี่ยขบวนการที่ใช้เนี่ยใช้ขบวนการผ่านองค์กรพวกนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น ไอ เอ็ม เอฟ ก็ดีเป็น World Bank ก็ดีเป็น Bretton Woods แล้วก็มีมี แกต อยู่ตอนนั้นนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเดี๋ยวอธิบายว่าการค้ากับการเงินนี่มันมีความแตกต่างค่อนข้างเยอะนะฮะ พอมาพอมาทำสัญญาเรื่องพอมาทำเป็น ดับเบิลยู ที โอ Marrakesh Declaration นี่มีการพูดถึงเรื่อง แกต เยอะนะครับเพราะฉะนั้นมันเป็นการจุดประกายที่ทำให้เกิดเรื่องการลด financial barrier นะฮะ คือในโลกนี้มันมีสองโทนโทนหนึ่งก็คือเรื่อง trade นี่มันเกิดมานานแล้ว จริงๆเรื่อง finance เนี่ยเพิ่งเกิดเมื่อไม่นานนี้ใน full scale นะครับเพิ่งเมื่อไม่นานนี้นะฮะ สาเหตุใหญ่ผมเข้าใจเพราะว่า ระบบการเงินมันเพิ่งพัฒนาตอนหลัง แล้วก็ private sector เพิ่งจะ accumulate wealth ขึ้นมาในตอนหลังนะครับ ที่จริงแล้วเนี่ยตั้งแต่ช่วง World Bank ไอ เอ็ม เอฟ เข้ามาเนี่ยนโยบายการพัฒนาที่ฝังใจพวกเราตั้งแต่เด็ก แล้วก็เป็นการสอนในมหาวิทยาลัยมาตลอดเวลาเนี่ยเขาเรียกว่า หัวรถจักรกับขบวนรถจักรนะครับคือหมายความว่าโอเค ข้าพเจ้าเป็นพี่เบิ้มนะมีพี่เบิ้มอยู่สามคน มีอเมริกามี อี ยู แล้วก็มีญี่ปุ่นนะฮะถ้าข้าพเจ้าโต พวกเธอจะโตด้วย ฉันจะเป็นหัวรถจักรที่ฉุดพวกท่านไปนะฮะ หมายความว่าเราจะเป็น underdog สำหรับการพัฒนาเพราะฉะนั้นเราจะเรียนรู้เรียนรู้มาตลอดว่าโอเคนะ เขาต้องเขาต้องขยายตัว เราถึงจะโตได้นะครับเสร็จแล้วหลังจากที่เราค้าเนี่ยเนื่องจากเราเป็นประเทศด้อยพัฒนาเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราจะขาดดุลอยู่เสมอๆขาดดุลบัญชีเดินสะพัดเสมอๆนะฮะนั่นเป็นความรู้สึกที่ที่เรารู้สึกว่าเป็นเรื่องธรรมดานะเพราะว่ามันโลกความคิดมันเป็นแบบนั้นนะฮะ แล้วก็พอเราขาดดุลเราขาดเงินเนี่ยเขาก็เอาเงินกู้มาให้ นะฮะผ่านขบวนการที่เป็น ไอ เอ็ม เอฟ กับ World Bank ก็ดีนะครับถ้ามีปัญหาเรื่องการเงินก็ไป ไอ เอ็ม เอฟ ถ้าขาดเงินธรรมดาก็ไปกู้เงินมาพัฒนาประเทศก็คือก็คือลักษณะแบบนี้เพราะฉะนั้นโมเดลที่เรารู้จักคุ้นเคยกันมาดีเนี่ยจนกระทั่งถึงประมาณปี หนึ่งเก้าเก้าห้า มันเป็นโมเดลแบบนี้ นะครับ แต่ว่าในช่วงหลังมันเปลี่ยนฮะ อ๋อขออภัยตอนนี้ที่มันมีเนี่ย <coughs> ในขบวนการที่มี domination ขึ้นมาเนี่ย มันมีเงินสกุลหลักอยู่นะครับเราประมวลว่าการที่ประเทศใดจะมีเงินเป็นเงินสกุลหลักของประเทศที่เรารู้จักกันเป็น ยู เอส ดอลลาร์วันนี้ต้องมีสองเงื่อนไขพร้อมกัน เงื่อนไขแรกคือต้องมีการเกินดุลบัญชีเดินสะพัดค่อนข้างเยอะและต่อเนื่องนะครับหมายความว่า accumulate wealth แล้วเจ้าก็เป็นเจ้าพ่อใช่ไหมฮะค่าเงินก็จะแข็งใช่ไหมครับอันที่สองก็คือต้องมีทหารคุ้มครองการค้า นะครับคือมี military presence เวลาที่มีปัญหาที่ไหนก็มีกองทัพเข้าไปเพื่อที่จะจัดการผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจให้ลงตัวนะฮะ เพื่อที่จะ establish ไอ้เงินเงินสกุลนี้ จริงๆแล้วเงินสกุลที่เป็นเงินสกุลหลักนี่ไม่ใช่เพิ่งมีดอลลาร์นะฮะ เมื่อก่อนนี้สมัยรสามถึงรห้าที่เราพูดกันเนี่ย คือเราใช้เงินที่เรียกว่าเงินเหรียญสเปนนะครับ ประวัติศาสตร์บอกว่าสมัยรัชกาลที่สามเนี่ยมีการค้าขายเกินดุลของประเทศไทยรสามค้าเก่งมากไปค้ากับจีนค้ากับใคร มีเงินที่ใส่ในถุงแดงอยู่นะที่เขาเรียกว่าถุงแดงก็คือเป็นที่มาของเงินคลังของประเทศ reserve ครั้งแรกของประเทศนะครับ มีเงินอยู่ในถุงแดงตอนนั้นประมาณ สี่ ล้านบาท นะครับสี่ล้านบาท ก็เป็นเงินถุงแดงก็คือเงินข้างในเนี่ยที่เป็นบาทเนี่ยเพราะว่ามันเป็นเงินเหรียญสเปน unit ที่วัดวัดวัด